พระมนตรา แก้สะกด กัลยาง
ว่าอันนี้เป็นสื่อพื้นบ้าน แล้วก็มีแรงโน้มน้าวใจสูงเฉพาะกลุ่ม
อืม
ภาษาของเขาวัฒนธรรมเขาการตีความเป็นของเขามากกว่าภาษาราชการ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นพอจะมีเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยพวกสื่อพื้นบ้านก็จะ
จะใช้ตรงนี้
ช่วยรัฐบาลโหมให้ไปเลือกตั้ง
อย่างนั้นได้
อ๋อ
แต่แปลกอย่างนึงนะ ผู้สมัครเลือกตั้งใช้ลิเกหาเสียงให้ตัวเองไม่ได้อันนี้เป็นข้อห้าม
เขาห้าม
ไม่รู้ใครห้ามไม่ทราบ
ทั้งที่อันนี้ถึงชาวบ้านมากที่สุด
อ๋อนี่ผมเข้าใจว่าจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการหาเลือกตั้ง
อาจจะเป็นสวหรือเปล่า
ห้ามทั้งสวสสแล้วครับ
ลิเกเหมือนกันลิเกเหมือนกัน
ลิเกห้ามเหรอครับ
คือ
ลิเกหมอลำโนรานี่ห้ามหมด
สมัยก่อนผมแสดงมากที่สุดคือ
ห้ามหมดครับ
หาเสียงเลือกตั้งนะ
อ๋อ
ครับ ทั้งเมื่อสมัยอาจารย์หอมหวลสมัครผู้แทน
นั่นก็
นะ
หาเสียง
2500 เนี่ย ท่านก็เอาขนลิเกไปเนี่ย9 คณะเอาไปหมดจากกรุงเทพ
อืม
ไปแสดงจังหวัดอ่างทอง
อืม
แต่ท่านก็ไม่ได้รับเลือกตั้งมาเป็นที่สอง นะ แล้วมาเมื่อ ผมแสดงจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ก็ สมัยนั้นก็ยังใช้ลิเกเนี่ยเป็นสื่อการหาเสียงกัน
ครับ
มากแล้วมันมีอิทธิพลด้วยนะ
อืม
ลิเกเนี่ยถึง
ตอนนี้หยุดไปแล้วเขาห้าม
หยุดก็ห้าม
คือเสียง
ไอ้เรื่องนี้นะผมขออนุญาตนิดหนึ่งผมได้รับคำร้องทุกข์ จากโนรา
ครับ
คือกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหปิดทางทำหากินเลย คือระยะเวลา1 เดือนของการหาเสียงเลือกตั้งอย่างเต็มที่นะของผู้แทนเนี่ยนะครับเขาออกไปแสดงที่ไหนไม่ได้เลย
ครับ
เพราะอะไรเพราะถูกกล่าวหาว่าเข้าข้างคนใดคนหนึ่งไอ้ตัวผู้สมัครก็เสียไอ้ตัวเขาก็ผิดกฎหมาย
อืม อืม
มันกลายเป็นว่า1 เดือนนี่เป็น1 เดือนที่ศิลปินหมดอาชีพ
จ้างไปเล่นเฉยๆไม่ออกชื่อผู้ลงสมัครเลือกตั้งก็ไม่ได้
อย่างนั้น
อย่างนั้นเถอะครับอันนี้เราเขาร้องทุกข์ผมมา
ครับ
อืมอืม
แต่ถ้าพูดถึงว่าความสำเร็จในการสื่อสารแล้วก็ได้ผลเนี่ยผมเคยทำวิจัยเรื่องละครซอเมืองเหนือเผยแพร่ข่าวสารเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยทางทีวีช่อง8ลำปาง
ครับ
เข้าถึงตำบลแม่ทะเนี่ยประสบความสำเร็จฮะ
ไม่ใช่เพียงแค่ไข้เลือดออกผมไปอ่านบทความว่า ในอดีตเนี่ยเราเคยใช้ต่อต้านคอมมิวนิสต์
ใช
ใช่ครับ
นั่นสมัยจอมพล
่
ใช่ไหมครับ
สฤษดิ์ครับ
ครับ
นั่นจอมพลสฤษดิ์
โอ้มีกลอนเรื่องต่อต้านคอมมิวนิสต์เต็มไปหมดเลย
อ่าครับ
แล้วทีอย่างนั้นใช้ได้ แต่ทำไมนักการเมืองพรรคการเมือง
ครับ
มันก็เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องการเมืองเหมือนกันคอมมิวนิสต์
ก็เกิดแนวความคิดใหม่
หรือไม่ใช่คอมมิวนิสต์ก็เป็นเรื่องการเมือง
ผมก็ไม่ทราบว่าเบื้องหลังการออกกฎหมายฉบับนี้อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการให้เกิดความเท่าเทียมกันในการหาเสียงอาจารย์อาจจะเป็นเพราะเหตุนั้นเขาก็เกรงกันว่าผู้สมัครที่มีฐานะเงินทองดีกว่าจะไปจ้างเอาศิลปินเนี่ยไปไว้สังกัดหมด
อืม
เขากลัวกันอย่างนั้นเพราะนั้นก็เลยห้ามไปเลยไม่ให้มีศิลปินมาแสดง
แล้วที่ยาเสพติดทำไมไม่ใช้
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเห็นว่า
เพราะ ว่ายาเสพติดเนี่ย มันก็เป็นการรณรงค์ที่เกิดประโยชน์
อันนั้นได้
กำลังนี้ท่านเลขาก็เรียกผมไปปรึกษาเหมือนกัน
เลขาสวช.
เลขา สวชนะ
อ๋อ
กำลังจะเริ่ม ลิเกเข้าถึงประชาชนเรื่องยาเสพติด
คิดว่าได้ผลไหม
ซึ่งก็ ได้ครับ
วัยรุ่นยังดูลิเกหรือเปล่าวัยรุ่น
ได้แน่นอนถึงอย่างไรก็ จะต้องถึงผู้ปกครอง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาทั้งหมดเป็นส่วนที่เข้าได้ถึงมาก
ครับ คือเข้าถึงวัยรุ่นไม่ได้ตรงก็เข้าพ่อแม่แล้วพ่อแม่
ครับ
สังคมก็จะช่วยกันดูแลอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
อ๋อตรงนี้คุณคิดว่าเข้าถึงนะครับ
ครับ
ก่อนเอ่ยสุนทร วาทะ